คือผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครไม่เห็นหน้าแต่แต่ผมก็เกรงบารมีคุณคนผู้มีดาวอาทิตย์กุมชะตากำเนิดเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์เพราะฉะนั้นคนเรามันไม่ได้เกิดชาติเดียวมันเวียนเกิดเวียนตาย เพราะฉะนั้นสัญญาเดิมในความเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างในความเป็นคนรักเกียรติยศรักศักดิ์ศรีในตนคุณมันมีสูงมากนะดังนั้นเนี่ยใครคือผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครไม่เห็นหน้าแต่แต่ผมก็เกรงบารมีคุณดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดคือผู้ที่เกิดสิบสามเมษายนถึงสิบสี่พฤษภาเนี่ยอาทิตย์จะเป็นมหาอุดอยู่ราศีเมษแล้วคุณเกิดในเวลาที่ใกล้ๆกับพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย จุดเกิดมันจะอยู่กับพระอาทิตย์เลย มันจึงเป็นคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรี เป็นคนยึดมั่นในสัจจะความจริงความถูก แล้ว ในมุมของดวงชะตาเนี่ยเลขห้าดาวพฤษฎีหรือครุเทวะดาวครูอาจารย์ดาวนักปราชญ์ดาวยุติธรรมเนี่ยมันเล็งตัวคุณอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์กับดาวพฤษฎีเนี่ยเหมือนเป็นดาวประกบให้แสงกับคุณทั้งกลุ่มและเล็ง จึงตีความหมายว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูในองค์ประกอบของจิตใจลึกๆรากลึกมันใฝ่ไปในทางดีครับ ถ้าเป็นเจ้าพ่อ Godfather ก็เป็น เป็น Godfather ผู้รักษาความถูกต้องหรือถ้าจะเป็นมหาโจรก็ปล้นคนรวยที่ขี้โกงไปให้คนจนอย่างเงี้ยคือคือมันมันอยู่บนฝ่ายเลวชั่วหยาบในรากจิตไม่ได้
ช่วยคนจน
อันเนี้ยฟันธง เพราะฉะนั้นแล้วในดวงชะตานี้มันไม่ดูมันดุเพราะดาวเสาร์เนี่ยกุมชะตากำเนิด ดาวเสาร์นี่นะครับ มีหนวดเครา โกนยังเนี่ยอ่านะฮะโกนยังแต่ดาวพฤษฎีที่เล็งเนี่ยบางครั้งก็รำคาญก็โกนแต่ว่า
โกนแล้ว
ปกติถ้าไม่โกน
ถ้าไว้แล้วเนี่ยมันจะดูดูมีบารมีภาพภายนอกที่ต้องแสดงออก
ใช่
คือ เป็นอย่างไรก็ได้เพราะมันมีดาว พุธเป็นกาลีมากุมชะตากำเนิดมีดาวเสาร์ดาวแบบประคอบมีดาวอาทิตย์เพราะฉะนั้นเองเนี่ย คุณเลยมีสภาวะที่มีความเป็นจริงลึกๆของจิตใจในอย่างหนึ่งของคุณที่ก็ไม่มีใครรู้นอกจากตัวคุณหรือคนใกล้ตัวที่สนิทจริงๆ กับสิ่งที่คุณต้องนำเสนอออกไปบางทีคุณก็จะมูดูเหมือนเป็นคนที่ดูเหมือนภาคร้ายเหมือนเป็นเหมือนเป็นคนน่ากลัวจริงๆแล้วคุณน่ารัก <laughs> คุณน่ารักคุณไม่น่ากลัวหรอก
<laughs> เหมือนดุเหมือนดุอ่ะ <laughs> ภาพนี้ได้
องค์ประกอบของชีวิตเนี่ยมันดูงี้ครับ ดาวพุธ ดาวเสาร์ดาวอาทิตย์ดาวสามดวงเนี้ย กุมชะตากำเนิด คือกุมจุดเกิดเลย เพราะฉะนั้นแสงสว่างคุณจะไม่เคยหายไปเลย เมื่อคุณจะผ่านวัยการเวลานานแค่ใดเนี่ยนะดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดแปลว่าดาวอาทิตย์คือแสงสว่างมีแสงคุณไม่ต้องไปหาแสงแต่แสงในตัวคุณเองมันมี มีพลังงานในความเป็นดาวดวงนี้ให้กำลังและสูงส่งไปถึงมหาอุดและเป็นมูละ แปลว่าเป็นมูลฐานที่ทำให้เราที่จะต่อยอดไปในเรื่องอื่นๆได้อีกนะนี่ข้อที่หนึ่งข้อสองดาวดาวเสาร์เนี่ย ดาวเสาร์มันเป็นนิดครับ ที่มันเป็นนิดมันก็ฟื้นได้ด้วยคู่ธาตุไฟอาทิตย์กับเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟ เสามาจากเรือนกรรมะ กรรมะแปลว่างานคุณจึงเหมือนเป็นคนยุ่งตลอดเวลา เหมือนเป็นคนไม่ว่างงานอ่ะมันจะเป็นคนเหมือนไม่ว่างอ่ะนะ แต่ทีนี้ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็ประสาท
อุ้ย
นะคือความหมายมันความคิดมันจะดิ่งลึกลงไปอันนี้น่ากังวลน่ากังวลนะเพราะไอ้ดาวพุธที่มาคู่ดาวเสาร์เป็นคู่สมพลแล้วพุธเป็นกาลีมันน้อมนำเพราะฉะนั้นมันมีสองสามเรื่องครับ
คำนี้มาอีกแล้ว
เรื่องแรกก็คือมโนนึกไปเองกังวลไปเองข้อสองมีเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ตัวที่ไม่ได้ความบางคนเนี่ยชอบมาชักนำมาชักนำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะนำไปสู่เรื่องของของผู้หญิงยิงเรือด้วยของสตรีด้วย เขาโจทย์กันเหลือเกินว่าคุณเนี่ยเป็น เป็นคนเจ้าชู้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่แต่ว่า ไอ้ที่ไม่ใช่เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมผมบอกได้เลยคุณตามหาใครสักคนหนึ่ง คุณตามหามาตลอดคู่ชีวิตคุณตามดวงเนี่ยมันคือคู่แท้แต่ต่างเวลากันคู่แท้ในเวลานี้คู่แท้ในเวลานี้มันคือความจริง ที่คุณจะร่วมทุกข์ร่วมสุขและคุณรู้สึกว่ามันคือซีเรียสและจริงจังครับ มันไม่ใช่แปลว่าสนุกสนุกไปเดี๋ยวก็มีคนนึงสนุกไม่ใช่คุณคุณเป็นคนที่ถ้าเห็นใครรอบตัวคุณน่ะหลายๆคนในบางเวลานะแปลว่ามันมันเป็นเวลาที่มันไม่ใช่ภาพของความเป็นจริงตัวจริงของคุณลึกๆในจิตใจเนี่ยอยากจะหาใครสักคนหนึ่งนะมาเป็นคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขเพราะมันการเจ้าชู้มันเหนื่อยคุณเป็นคนที่เวลาใครอยู่ด้วยได้อยู่ด้วยแล้วเนี่ยมันต้องรู้มันมีรายละเอียดของคุณเยอะ คุณเหมือนคนมีมีเรื่องเยอะอะเยอะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะไม่ให้ชีวิตอยู่ด้วยกับคุณเนี่ยต้องสงสารเขาด้วยนะเพราะว่าคุณเป็นคนเยอะ ทายไว้เป็นน้ำจิ้มล้อมล้อมรอบอันเกี่ยวข้องกับดาวรอบด้านของคุณอีกข้อหนึ่งเท่านี้ก่อนครับ
เป็นคนยึดมั่นในความดีความถูกต้องสุดๆเลย
ครับก็ก็ถ้าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยไม่รู้ <laughs> แต่ถ้าถ้าตอนเนี้ยมันเหมือนเราก็ มองย้อนกลับไปเออมันก็มีส่วนเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
โดยที่เราก็ไม่ได้รู้ตัวเพราะตอนวัยรุ่นมันก็ใช้ชีวิต ไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่พอเราตอนเนี้ยเรามาดูแล้วก็อืมใช่ เราเป็นคนแบบนั้นแล้วก็บางทีจะ ประกอบกับอารมณ์ร้อนด้วยอะไรที่ไม่ถูกไม่ใช่เนี่ยอื้อหือเปิดเป็นเป็นฝ่ายที่บอกว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ลุยก่อนเลย
ลุยลุยก่อน
ก็เลยทำให้ภาพลักษณ์ดูเหมือนเป็นคนดุไหมคะ
ก็ใช่ใช่เลยดูเหมือนเป็นคนดุด้วยด้วยงานด้วย แนวเพลง
อืมดุดัน
ใช่ฮะแนวเพลงเราเป็นเพลงร็อกแล้วมันเป็นการสร้างภาพ
อืม
ที่แบบว่า ให้เห็นว่าแนวร็อกเราต้องแบบ อะไรเงี้ยไว้หนวดไว้เขาอย่างที่อาจารย์พูดอะถูกเลย
อ๋อ ค่ะ โกนหรือยังวันนี้
<laughs> แต่ว่าภายในข้างในจริงๆแล้วผมเป็นคนขี้เล่นนะ
<laughs> อืม
จริงๆเป็นคนขี้เล่นเป็นคนตลกด้วยซ้ำ เวลาอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวอะไรเนี้ยก็จะเล่นเฮฮาแต่ว่าภาพบนเวทีภาพที่เราต้องนำเสนอไปข้างนอกก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ
ค่ะ อืม แล้วเวลาไปงานไปไหนมาไหนเนี่ยส สาวๆจะมาห้อมล้อมพี่แมวอยู่ตลอดเลยจริงไหมคะ
อย่างที่อาจารย์บอกว่าผมก็ไม่ได้
เจ้าชู้เลย
ไม่ได้เจ้าชู้
อืม
ไม่ได้ชู้แต่ว่าในชีวิตวัยรุ่นมันมันก็มีบ้างที่แบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเรามีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วเราก็เราก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น
เออลึกๆพี่แมวเหมือนกำลังตามหาอะไรใครหรือเปล่าเคยเป็นอย่างนั้นไหมคะ
อืม คิดว่ามันก็เหมือนจะเราจะมีสเปคอะไรอยู่ข้างในแต่สเปคไม่ได้หมายถึงรูปร่าง
ค่ะ
หมายถึงว่าทัศนคติ mindset ของคนที่จะอยู่กับเราอะไรเงี้ยอืมก็หา ไปแต่ว่าก็อย่างว่าละครับมันก็ชีวิตวัยรุ่นตอนนั้นการสกรีนการอะไรมันก็บางทีเราก็ไม่ได้เข้มงวดเนาะเออเออมีแฟนก็ดีแล้วมึงอย่าไปเรื่องมากเลยแมว
<laughs> โอ
<laughs> อะไรเงี้ย
้แต่ด้วยความที่เป็นคนเรื่องเยอะเนี่ยอาจารย์บอกว่าต้องสงสารแฟนด้วยนะ
<laughs> คือจริงๆผมเรื่องเยอะในเรื่องงาน
ค่ะ
ในเรื่องงานนี่พอทำงานปุ๊บเพื่อนหรือลูกน้องจะค่อนข้างเกรงใจ
จะรู้เลยว่าเราจริงจัง
จะกลัว ทำอะไรผิดมาปุ๊บเขาจะตัวเล็กเหลือแค่นี้เลย คือก็จะกลัวเราดุอะไรแต่ว่าพอออกจากโหมดงานปุ๊บผมก็กลายเป็นแมวเล็กๆตัวหนึ่ง
อ๋อ อืม เป็นลูกแมวเลย <laughs>
เป็นลูกแมวครับ ภรรยาบอกให้ไปล้างจานปุ๊บรีบกุลีกุจอเลยครับ
โอ้
อืม
หยิบน้ำยาเลยทีเดียว
ใช่ครับ เชื่อฟังฮะเรื่องของเมียโอวาทเมียอย่าไปขัดขืน
ดวงนี้เป็นคนรักศักดิ์ศรียึดมั่นในความถูกต้อง ภายนอกดูเป็นคนดุ แต่ข้างในเป็นคนอบอุ่น ดวงชะตาเป็นดาวค้างฟ้า ไม่มีวันดับ และต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา